รที่กำลังมองหาบ้านแนว Oxygen Community
พวกเราขอแนะนำ ซิตี้เซนส์ ดอนเมืองสรงประภา by Prinsiri เลย
เย้
โครงการเขาเป็นทาวน์โฮมสไตล์โมเดิร์นมีทั้งหมด 4 แบบเลยค่ะ จุดเด่นของ City Sense เนี่ยก็คือมีส่วนกลางถึง 2 โซนป้าเดี๋ยวเราพาไปชมแบบบ้านสปริงแบบใหม่ล่าสุดกัน เขาจะเป็นทาวน์โฮมแฝดรองรับ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำที่จอดรถ 2 คันแน่ ประตูบ้านเนี่ยเขาจะให้ section พิเศษ กันเสียง กันฝุ่น กันแมลง กันงัดแงะด้วยนะคะ พื้นที่ข้างในโปร่งโล่งสว่างมากเพดานสูง ชั้นล่างก็จะมีห้องนั่งเล่น ห้องรับประทานอาหาร ห้องอเนกประสงค์ที่สามารถทำเป็นอะไรก็ได้ตามใจชอบ พื้นที่ด้านหลังนะคะ สามารถต่อเติมได้ด้วย แล้วก็จะมีห้องน้ำข้างล่างแบบนี้เลยค่ะ ต่อมาชั้น 2 นะคะ ก็จะมีห้อง Master Bedroom ห้องใหญ่มาก สามารถทำเป็น Walk-in Closet ได้และมีห้องน้ำในตัวให้ด้วยนะ ภายในห้องน้ำก็จะได้กระเบื้องลวดลายพิเศษ ก็จะมีห้องนอนอีกห้องขนาดกำลังดี และมีอีกหนึ่งห้องน้ำทางด้านนี้ค่ะ แบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งแบบนี้เลย ส่วนห้องนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนอีกห้องก็ได้ค่ะ ไฮไลท์มาแล้ว ส่วนกลางโซนแรกจะเป็นคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ มีสระว่ายน้ำแยกสระเด็ก ฟิตเนส Co-working Space Kids Room และอีกโซนจะเป็นสวนสาธารณะใหญ่ของโครงการเลย มี Ring Around Tree ให้เด็กๆ ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ สนามบาส trampoline park และพื้นที่นั่งเล่นชมธรรมชาติในสวน ที่สำคัญที่นี่ลงเสาเข็มเท่าตัวบ้านตั้งแต่ที่จอดรถถึงสวนซักล้างเลย โครงการเข้าซอยสรงประภา 22 เพียง 600 เมตร เดินทางสะดวกตามนี้เลย ใครที่สนใจอยากดูบ้านตัวอย่างก็สามารถมาดูได้ที่ City Sense ดอนเมืองสรงประภานะคะ เริ่มเพียง 3-5 ล้าน ลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษหรือโทรเลย 1753